อยู่ ก็กราบหลวงปู่ทวดบ้านเรา สำหรับคืนนี้ กระผมหนังปฐม อ้ายลูกหมี ขอเสนอตำนานหนังตะลุงย้อนยุค โดยนำเอาประวัติของพระอริยสงฆ์ ผู้มีญาณวิเศษ ในปักใต้บ้านเรามาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นการเชิดชูสักการะบูชา ต่อดวงวิญญาณของท่าน คือตำนานหรือประวัติของหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด ถ้าหากว่าเรานับย้อนหลังไปก็เป็นเวลา สี่ร้อยยี่สิบสอง เอ่อ ยี่สิบสี่ ปาน ยี่สิบสี่ ปีผ่านมาแล้ว คือสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวง ในพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พระมหากษัตริย์ปกครองด้วยระบบสมบูรณาญาสิทธิราช คือสมเด็จพระเจ้าเอกาทศรส และสมเด็จพระนางเจ้าเทพบดี ทรงเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนทั้งประเทศ ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับหัวเมืองทางใต้ ณ ที่จังหวัดสงขลา อำเภอสทิงพระ ตำบลดีหลวง นำท่านมาพบกับณที่หมู่บ้านเลียบ ที่หมู่บ้านเลียบก็ยังมีเศรษฐีปาน ซึ่งเป็นข้าบดีประจำหมู่บ้าน เศรษฐีปานยังมีข้าทาสบริวารอย่างมากมาย เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในหมู่บ้าน สำหรับภรรยาคนแรกของท่าน ก็เสียชีวิต แล้วก็ได้นำเอาเด็กสาว คนใช้ภายในบ้าน ซึ่งมีอายุรุ่นราวคราวลูก หรือว่าคราวหลานมาเป็นภรรยา แล้วก็ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเศรษฐีก็มีนิสัยเปลี่ยนไปมาก หลงเมียสาวมอบอำนาจทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับเมีย เข้าทำนองที่ว่าโคแก่หลงหญ้าอ่อน สำหรับวันนี้นางเมียสาวนางลำเภา พร้อมด้วยคนรับใช้คือนายยอดทองนายลูกหมี ซึ่งนั่งกันอยู่พร้อมหน้า แล้วท่านเศรษฐีปานมีธุรกิจอันใด จะสนทนาหารือกันด้วยสาระอันใด เชิญพี่น้องรับชมรับฟังได้ตั้งแต่บัดนี้สวัสดีครับ วรที่บ้านเลียบเรายังมีนะเศรษฐีเท้า แล้วที่บ้านเลียบนี่ยังมีเศรษฐีเท้าได้เมียสาวบุญปลูก เด็กคนนี้คราวลูกหลาน ท่านผู้นี้ขาดแล้วกาบดีเศรษฐีปานบริวารตาใจ ของเรามากมายมี ภรรยาคู่กายได้ตายจากสมบัติมากเลือใจ เราถึงเราจะตายเป็นพี่ ยกเอาเด็กรุ่นสาวดารุณีมาแทนที่ภรรยา เมื่อถึงคราเราแก่กาย คนเท่าเท่าได้เมียสาวรุ่นเด็ก ว่าตายมีว่าตาย ไม่ต้องไม่ต้อง คนเท่าเท่าได้เมียสาวรุ่นเด็ก ทำคลอกแคลกน้ำลายไหลใจไหม <laughs> นายดูนะเออ เพียงกอดเพียงคลำป้อนน้ำป้อนใครทำไรไม่ได้เพราะโดตายมานาน <laughs> ได้แต่ดูด ได้แต่ดูดดมดูดนมดูดนูนดูดข้องพูนพูนสดชื่นกลืนหวาน ฉันทำใจจริงนอนะพี่ทองนะ เศรษฐีปานทำใจจริงนอดอเศรษฐีปานทนรำคาญให้ดอคลานบนพุงเฮพอตา รวยไร ข้าพอออกมาถึงเริ่มหรือทั้งพี่ อีลำเผานี่ก็พอได้เหมือนกัน ขันพอได้หนังแขทองไอ้มี่แล้วคลอกแคลกคลอกแคลกกันเลยเอ็ดแล้วกูยับไม่ไม่คอยไหวใจเขาแล้วดิโมสู้นี่หืม <laughs> อามือเต้นทำไรไม่รอดแล้ว เออจะเลยมาทูดเด็ก ตั้มพอได้เด็กได้ไม่ไม่แม่เอ้ยแม่อีเท่านี้ต้องตายกับกูอ่ะ <laughs> ไอ้เนี่ยพอทุกทีต้องที่กูต้องตายกับอีเท่านี้แล้วแหละ หมดแรงเจ้ากลานอยู่แล้ว เวทหน้าเลือกคืนใจของกูแหละอืม อ่านี่นี่ลำเผาเออ อ่านับตั้งแต่ภรรยาของฉันได้เสียชีวิต ฉันนี่ก็ยกท่านาเธอซึ่งเป็นเด็กสาวชายก็มาเป็นภรรยา แล้วก็พร้อมกับหมอภาระหน้าที่ การบริหารจัดการภายในบ้าน ควบคุมดูแลทรัพย์สมบัติข้าทาสบริวาร อ่านี่ก็ให้น้องช่วยเป็นหูเป็นตาผีกันน้องเออ แล้วก็ทำให้ผีบายใจมีความสุขในบั้นปลายของชีวิต นี่ชีวิตนี้ ผีไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากให้ได้อยู่แค่แค่น้องลำเผาคนนี้น้องนะคนดีของผีน้องเออ อืมชื่นใจคนแก่ ไอ้ลำคาญนี่ตายห้องแล้วกู ไม่ไหวเลย คลอดกูเปียกหมดแล้ว หมดตัวหมดแล้ว <laughs> อันนี้วัดดีพี่ปานเออ น้องขอบใจพี่ปังนะพี่ฟังนะ นะชุติรักของน้อง ที่ปีเมตตาลำเป้าสงสารเมียคนนี้ ถึงเคยเป็นเด็กคนชายมีโอกาสมาทดแทนบุญคุ้ง ทดแทนบุญคุ้ง <laughs> แรงก็ไม่ชัด คนนายดูจานนี่ตอนนี้ไต่อง อันนั้นกาเมียไม่ลืมข้าวแกงข้าวแดงแกงโรนของปีปานนะ เมียพร้อมเดียวที่ทำหน้าที่ที่พวกหมอบไม่ให้ แม่คากตอกบอกปรอง กันนี้เอาหึงเอาทองไปให้เขายืมแล้วเก็บดอกเบี้ยมาพร้อมตั้งขาเช้าหน้า ที่พวกข้าถาดมันทำมาได้ ให้มันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆให้รวยขึ้นเลยรวยขึ้นเลย นี่ถ้าปีปานไม่รับน้องเป็นเมียอ่าไอ้พวกมาแก่ๆข้างล่างนี่มันทำไทยเลียปากไล่โอดเลว <laughs> ไอ้จอง อันนี้ลำเผาแรงตบแต่งมึงกันไอ้นั่นต่อหน้าผู้มันใส่ อันจริงเออเออ กันหลับลังตา หลับลังลงปานตะกว่าผ้ากับกูนะ มึงอะรู้ได้มั้งที่ไหมเออไอ้ไรอ่ะโอ้คิกกูนั้นอือ ไอ้ไรก็คิกโว้ย อืม แรกคืนว่าซื้อมึงอย่าแล่งดังๆใช่อ่ะ แรกคืนว่าซื้อใช่ไหม พ่อตาปานแกคล้ายวัดแกนอนรับ พอเสร็จที่ปานนอนรับอีลำพ่อออกมากู ออกมามึงเออ จริงเออกูไว้ขวาผ้านี่ ผ้าทิ้ง คิดว่าลันที่ผ้านั่นเออ ออกมากูมาตึงหนังหนังตกข้างกู ว่าพันเพื่อต้องการนี้ให้พี่หนวดให้หรือว่าไอ้พี่ทำปลื้อ มันหวานน้าวพี่ทองเออว่า ตาปานโกดไม่ซาเลยมันชักมือกูไปโกดมันจะมีกว่าว่าดิ ชิงเออไหวกวยขวาผ้านี่ คิดว่าลันที่หนึ่งผ้าไปร้นนั่น อย่าเล่งดังๆตาปานได้ยิน แกหึ่งข้องกันเหมือนกันนั่นว่ากูรู้แล้วเออ ว่าแกหึ่งกันแต่แกทำไรไม่รอดแล้วในมึงเหล่าอย่าให้ตกที่กันแล้ว อ่ะถึงกันแล้วก็ยกมือกูก็ไปกอด กอดกูว่าอย่าไปย่อตาตาปานเห็นน่าเกลียดอืม ปีปานทำไรไม่รอดแล้วบอกกู ฉันอารมณ์ค้างไล่อดแล้วพี่ต้องช่วยที่ตะวะเอ้มัดกูเอ้ จูบกูไอ้มีขวาป้าแล้วเอาลิ้นดันกันมันในปากกูว่าลิ้นเคลี้ยวกันจะแบบชิบไม่เม็ดนึง อันจริงเออเฮ้ลันที่คุบผ้าไปร้นว่ะ นุกนะเออ ซะแล้วตั้งที่อาตั้งที่ลังอ่ะมัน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 ชายกูหลอกผ้าอ่ะตึงมันกระโทษกังกิ้งมีกว่าป้าเข้าไปเลยเลยบ้า อุ้ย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 ชิงเออฮะให้รวยได้ลาวไอ้พวกนู้นหนังเล่งไรกันลาวอัน เพื่อเพื่อทอง เชที่ปันได้ยินกันแล้วมึง ตายเลยบามึงก็บอยรู้เลยนะอืม เราเป็นทาสก็นะบอกให้รู้จ้ะ อันนั้น เป็นทาสมาตั้งแต่โปตั้งแต่ยาน ลอดตั้งสกุลมาเลยเจ็ดชั่วโคตร เออกูก็เหมือนกันแล้วมึงปันปลื้อก็ได้มาเป็นทาสกันล่ะ เรื่องไอ้ไรยืมไอ้ไร ยืมตังเขาเลย พอกูมั่งยากูมั่งโปกูมั่งมายืมตังของเศรษฐีพาน นี่เออ จะเลยเวลาตายไม่ได้ให้ก็จังติดเขากูก็เลยมาเปลืองมาเป็นทาสเปลืองอยู่ อ๋อ เรา แม่มึงมายืมตังเขาเออ เอาไปไหนเอาไปไหนซื้อเครื่องโนราเลย โอ้แม่มึงเป็นโนราเออ เออ แม่มึงนี่ ยากูดู ยาเป็นโนรา อันนั้นถึงแม่เป็นอ่า เป็นรองแห้ง แม่มึงอันเออ ถึงพอกวนเป็นลิเก โปกวนเป็นลำตัดวะ มึงศิลปินทางครอบครัวศิลปินทางครอบครัวนี่แต่พอดีวันนั้นเป็นวันทอดทิ้นในกลางวัดกลางบ้าน ยากูเตรียมกลวยว่าตั้งปียี่สิบวิ ต้องการนี่ไปวันทอดทิ้นไปวัด แล้วก็ไปหารายได้เสริมทำเลยอ่ะพากลวยไปค่าย ก็จะแล้วถึงแกก็ดับกลวยตังใส่ขนาบใส่แทรกไว้เรียบร้อยปานูทิพวีปานี้ทิพวี เสร็จแล้วแกก็ไปอาบน้ำแต่งตัว คราวนี้ในตอนที่คณะที่แกแต่งตัวแล้วตอนกูหลักกินจะวี่นึงเอา มันหลักกินกลวยยามึงเออหลักกินไรอ่ะอุบาทกูนี่ กูไม่ได้จำไรกูนี่กูอุบาทกูนี่ ว่าเนี่ยกูโยกหยานุกนุกกูนี่ ถึงกันแล้ว ถึงกันแล้วหยาแต่งตัวเสร็จก็มาถึงจับไม้ขนาบ ใส่แทรกปานูใส่แทรกปานี้ยกขึ้นน้ำกันปรากฏว่ามันนักข้างนึงแล้วเว้ย ข้างนึงหูข้างนึงโหลงข้างนึงนะถึงแกลงออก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 มายืนนับ ปรากฏว่า ชุนจะวิ่งหนึ่ง พอชุนจะวิ่งที่อันแกนึกได้ทันทีว่าไม่เคย ต้องไอ้ล้านอุบาทไอ้มามีหลักกินจ้ะ แกก็เลยโมโห ว่าเป็นบดโดราขึ้นทันทีพอว่าไม่รู้ว่าได้ไงเลย ไอ้หลักกินกล้วยไข่และเธอหนึ่งวี เลือดแต่กล้วยเขี้ยวกับกล้วยน้ำว่าไอ้อุบาทชาติมาและไอ้นาพี่ แม่มันไม่ทั้งซ้อนในโลกดีเอาไม้ขนาบที่มีแล้วที่ไอ้ตาย ฮ่าฮ่าร้อยร้อยร้อย โครมอะไรโครมอ่ะแม่กูเลย แม่กูอยู่ในครัวกำลังทำกับข้าว เพราะว่าพอไปได้หน้าอยู่ก็เตรียมตัวทำกับข้าวให้พอกิน พอดีได้ยินเสียงแม่พัวด่ามา หน้ากว้างเหมือนกันไอ้พวกบือนี่หรือกัน เออนั่นนั่นนั่นยับมาหนังแขกันที่ ยาวใหญ่ตกใหญ่ล้นนี่กูชอบแรงนี่กับเรื่องเพื่อนขวาบ้านเออ ถึงไอ้นี่ แม่แกโมโหเลย แม่เอ้ยแม่กล้วยน้ำวาวีนึงมาด่าแกเอี่ยวมาขนาบทิมกันเลยแกโกรธ แม่ออกมาจากในครัวมาตึง อ่ายืนราอยู่ ด่ายาทันที แม่งเป็นอะไรอ่ะเป็นลามอ่าเป็นรอยแห้งอ่ะ แม่ก็ขึ้นทันทีบัวทันยงยงเอ้ยแล้วน้องและเจ้าชูดอกรวย ยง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 แล้วน้องเจ้าชูดอกรวย หลานตัวน้อยๆลักกินกรวยร้องให้กูช่วยหรืออีแค่ กล้วยเขียวหนึ่งวีดาถึงกูแม่ มาดาถึงกูแม่ ลงมาที่ว่านาอีแก่ถ้าไม่ใช่แม่กูตอบไม่ตายถ้าไม่ใช่แม่กูตอบไม่ตาย โครมอะไรโครมอ่ะยาเลย ได้ยินเสียงลูกไปว่าถ้าไม่ใช่แม่ตอบไม่ตาย อยากให้เปลี่ยนบทดูรา ช่วยไม่ขนาบที่ทุก อันนี้เปลี่ยนบทดูราเป็นบทดูราแต่งเค เตรียมสู้กับลูกไป ปั๊ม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 ถึงถึงถึงปั๊ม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 ถึงถึงถึง โอว่าวันนี้กูต้องแทงไอ้ชาละวันเนอะกูต้องแทงไอ้ชาละวันที่มันมาลองท้าทายโอว่าโลกเออนะโลกภัยอาจังไรเจ้านักเออหน้าและหนุ่ย โอว่าโลกเออโลกภัย โอจับไม้ไปกันนาบที่ทุกไม้ลุกมึงลงมาอาคันตามึงจริงมึงอย่าด่าให้ลงมาแทงแกหน้าได้ตะเวอ โอตามึงจริงมึงอย่าด่าให้ลงมาแทงแกหน้าได้ตะเวอปั๊ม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 ตึงตึงตึง ร้อยร้อย <laughs> นุกมือครอบครัวมึง ถึงไอ้ลังแม่มึงว่าเพื่อว่าเพื่อพอและเตียน พอมอยู่ไหนใต้หน้าอยู่หลังบ้าน ได้ยินเสียงแก่บ้านมัวไม่แล้ว